สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้านะคะ อยู่กับดิฉันเช่นเคยชัชลัยค่ะ แล้วก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่สอง สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมรถลาดน้ำอเนกประสงค์ ซึ่งบรรจุน้ำ หกพัน ลิตร สองเที่ยว ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลโนนหอม ดำเนินการดับไฟป่าชุมชนในพื้นที่ตำบลโนนหอม พร้อมทั้งฉีดพ่นละอองน้ำคลุมอากาศ เพื่อเป็นการลดปัญหาเรื่องฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ณ บริเวณป่าชุมชนตำบลโนนหอม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยช่างพัฒนาสำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา แก้ไขปัญหาภัยแล้ง ได้เข้าดำเนินการขุดเจาะบ่อน้ำตื้นให้กับราษฎร ในพื้นที่บริเวณบ้านนำหลวงหมู่หก ตำบลวังซ้าย อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคให้กับราษฎรนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้นำกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย พร้อมรถบรรทุกน้ำ ดำเนินการแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคให้กับประชาชน ที่ประสบกับปัญหาขาดแคลนน้ำ เนื่องจากมีน้ำไม่เพียงพอ ณ หมู่หก บ้านหนองอึ่ง ตำบลนายูง อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ